ถ้าคุณจะบินไปโอซาก้า มีโอกาสสูงมากเลยครับที่คุณจะมาถึงที่นี่ สนามบินคันไซ Kansai International Airport หรือที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่า คันไซคุโกะ สนามบินนี้ไม่ได้มีดีเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเที่ยวภูมิภาคคันไซนะครับ แต่ยังมีอะไรเจ๋งๆอีกเยอะ เพราะสนามบินคันไซตั้งอยู่บนเกาะเทียมกลางทะเล ใช่แล้วครับ สนามบินทั้งสนามตั้งอยู่บนเกาะที่ถมขึ้นมาโดยเฉพาะ แล้วก็ถูกออกแบบให้ทนแรง ทนลม ทนแผ่นดินไหว และน้ำทะเลขึ้นสูง สนามบินคันไซสร้างขึ้นในปี 1987 และเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 1994 ครับ และที่น่าทึ่งก็คือ สนามบินนี้ถูกสร้างขึ้นบนเกาะเทียมกลางทะเลญี่ปุ่น และใช้ระยะเวลาก่อสร้างนานถึง 7 ปีครับ และถือว่าเป็นสนามบินลอยน้ำแห่งแรกของโลกในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับ ปัจจุบันสนามบินคันไซรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 25 ล้านคนต่อปี ทั้งเที่ยวบินภายในประเทศและระหว่างประเทศ โดยเฉพาะเส้นทางยอดนิยมอย่างไทย เกาหลี ไต้หวัน จีน และยุโรปหลายเมืองใหญ่ ที่นี่เป็นประตูสำคัญสู่ภูมิภาคคันไซครับ และยังเป็นฐานหลักของสายการบินอย่าง ANA Japan Airlines และ Peach Airlines อีกด้วยครับ จากสนามบินเข้าเมืองโอซาก้าก็ง่ายมากเลยครับ มีทั้งรถไฟ JR ที่จะไปนัมบะ ซินโอซาก้า หรือเกียวโตได้เลย หรือจะเป็นรถบัสครับสำหรับคนที่สัมภาระเยอะ หรือจะเป็นแท็กซี่หรือรถเช่าสำหรับสายชิลก็มี ภายในสนามบินครับ มีทั้งร้านอาหารและร้านขนมญี่ปุ่นดังๆ ให้ลองตั้งแต่ก่อนเข้าเมืองเลยครับ เช่น พับโพชีสถาด 551 โฮราย หรือจะเป็นข้าวหน้าเนื้อจูดง ที่หลายคนบอกว่าอร่อยกว่ากินในเมืองซะอีก แล้วก็ยังมีอีกเรื่องครับที่หลายคนไม่ค่อยรู้ นั่นก็คือสนามบินคันไซเขามีโรงแรมติดสนามบินด้วยนะครับ ใครที่บิน flight ดึกหรือ flight เช้า สามารถพักได้เลยครับ ที่ Hotel Nikko Kansai Airport โดยเดินจากขาเข้าเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นครับ ถ้าคุณมาเที่ยวโอซาก้า เกียวโต นารา โกเบ สนามบินนี้คือจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบครับ เพราะมันเชื่อมต่อทุกอย่างไว้ให้คุณไว้หมดแล้ว สนามบินคันไซไม่ใช่แค่ทางผ่านครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในญี่ปุ่น ถ้าคุณอยากเริ่มทริปญี่ปุ่นแบบมืออาชีพ ทักมาหาเราเลยครับ ที่ SP Regal Travel ได้เลยครับ